อ่านคอมเมนต์โควิดพลัดพรากสิ่งสำคัญจากเราไป แต่ไม่สามารถพลัดพรากความหวังของเราไปได้ อันนี้ก็เป็นหัวข้ออ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆในกลุ่ม GoNoGuide แฟนฝรั่งนะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มที่เราได้ตั้งขึ้นมาในช่วงโควิดนี้เลย เพราะว่า ในขณะที่กลุ่มหนึ่งคือกลุ่มท่องเที่ยวก็หมดหวังไปแล้วจนถึงบัดนี้นะครับ แต่ตัวเขาเองก็คงไม่ได้เดือดร้อนเท่าไหร่ก็แค่ไม่ได้เดินทาง แต่ว่ากลุ่มของเพื่อนๆที่ไปเยี่ยมเยียนนะครับ กลุ่มครอบครัวเนี่ยที่ยังมีความหวังแล้วก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆด้วย เพราะว่าเกี่ยวข้องกับการที่ได้เจอคนที่เรารักนะครับ โควิดก็คนอื่นก็คนรักก็อาจจะอยู่ข้างกายกันหรืออยู่ในประเทศเดียวกันอยู่ แต่ว่าอันนี้คือคนรักเนี่ยอยู่ระยะไกลอยู่นอกประเทศ แล้วโควิดมันก็ทำให้ช่วงแรกๆเนี่ยไม่มีใครได้เจอกันกับคนรักของเราเลย จนกระทั่งพอ ระลอกแรกเริ่มคลี่คลายลงก็เริ่มมีบางส่วนได้เจอ แล้วก็ได้เดินทางไปหา แต่ในขณะเดียวกันยังมีอีกบางกลุ่มนะครับ ซึ่งคิดว่าน่าจะยังเยอะอยู่ที่ไม่สามารถนะครับ ทั้งฝั่งนั้นก็ไม่สามารถมาได้ หรือฝั่งเราก็ไม่สามารถไปได้ ก็ยังคงไม่ได้เจอกันจนถึงบัดนี้ ก็น่าจะเป็น ปีครึ่งถึง2ปีแล้วมั้งเป็นอย่างน้อยที่ไม่ได้เจอกัน ก็ตัวเองก็จะพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับ เพื่อที่ว่าถ้ามีประเด็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับการที่ชาวต่างชาติจะได้มีโอกาสเข้ามา หรือว่าทางฝั่งของเราเองจะได้มีโอกาสออกไปของเราก็คือหมายถึงว่าของทั้งตัว GoNoGuide เอง หรือว่าตัวเพื่อนๆที่ติดตามเราทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นในกลุ่ม GoNoGuide แฟนฝรั่ง หรือทาง YouTube หรือ Facebook กลุ่มอื่นๆ หรือติดตาม Facebook Page ปกติก็จะสามารถออกไปได้ ทีนี้คือทางฝั่งของคนที่จะเข้ามาเนี่ยก็แน่นอนครับ ก็ยังเรื่องเดิมๆ ก็ติดประเด็นที่ว่ายังไงไทยแลนด์เนี่ยก็ยังคงมีการเล่นกักตัว 14 อยู่เหมือนเดิม เขาเชื่อมั่นในตัวเลข 14 มากเลย ยังไงก็จะไม่ยอมลดวันต่อให้ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ที่ว่าจะไม่เลิกกักแต่ความจริงแล้วก็คือเป็นการกักในพื้นที่บนเกาะ ก็ยังกักอยู่ดี เขายังยึดมั่นกับตัวเลข 14 อยู่ ส่วนของหมายถึงว่าคนที่เขาจะมาเข้ามาได้เนี่ยส่วนมากมักจะเป็น แฟนที่เขาอาจจะเกษียณแล้วซะเป็นส่วนใหญ่ ถ้ายังไม่เกษียณก็คือจะต้องยอมสละงานของตัวเอง หรือไม่ก็ต้องแบบทุ่มเทมากพอสมควรเลย คือ พูดไม่ถูกนะมันแล้วแต่ความพร้อมของแต่ละคน ก็คือต้องมีบางส่วนนั่นแหละถึงจะมาได้เท่านั้น ส่วนใหญ่ก็ยังมาไม่ได้ใช่ไหมส่วนของฝั่งของเราก็จะมีเพื่อนๆแค่บางกลุ่มเท่านั้น ซึ่งอ๊อฟก็อยากให้ถึงแม้ว่าเราจะโชคดีที่ได้มีโอกาสเดินทางเพราะว่าประเทศที่เราจะไปเนี่ยเขาให้ขอวีซ่าได้แล้วก็ตามเนี่ย แต่ก็ยังมีบางส่วนเหมือนกันที่ไม่ได้โชคดีเหมือนเราใช่ไหมเพื่อนที่โชคดีก็คือ หลายประเทศก็ให้คนเยี่ยมเยียนสามารถเข้าได้โดยที่ขอวีซ่าได้เหมือนตามปกติเลยอาจจะมีแค่ว่าตอนเดินทางต้องตรวจโควิดหรือไม่ก็บางประเทศอาจจะให้กักตัวซึ่งก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าไปกักอยู่ที่บ้านอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าจะมีบางส่วนเนี่ยตามหัวข้อนี้เลยมีเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มก็ถามว่ามีเพื่อนคนไหนบ้างที่ทำวีซ่าตั้งแต่โควิดปีที่แล้วยังไม่ได้ไปและยังไม่เจอแฟนเลย จนถึงตอนนี้เนี่ยมันก็จะมีบางประเทศที่ยังไม่เคยเปิดเลย ซึ่งก็มีหลายที่ บางประเทศที่เปิดมาเว็บนึงเสร็จแล้วพอเจอโควิดเว็บ2เว็บ3โผล่มาก็ปิดยาวอย่างเช่นนอร์เวย์นะครับฝรั่งเศสช่วงปีที่แล้วอ่ะประเทศพวกนี้อาจจะเคยได้ดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์กันแค่ช่วงเดียว อย่างนอร์เวย์เนี่ยรู้สึกจะแค่เดือน2เดือนเองมั้งเสร็จแล้วก็จิตตกปิดกลับไปอีกแล้วก็ทุกข์ระทมกันไปส่วนฝรั่งเศสก็ใจดีใจดีมาจนถึงเดือนปลายเดือนมกราเสร็จแล้วก็ปิดยาว ตอนนี้มีข่าวว่า9มิถุนาจะเปิดแต่ว่าต้องเป็นเรื่องทุกข์ระทมสำหรับคนไทยเพราะว่าเขาให้เข้าแต่คนที่ฉีดวัคซีนครบโดสแล้วเท่านั้น ถึงจะไม่ต้องมีเหตุผลที่จำเป็นถ้ายังฉีดไม่ครบเพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่ยังฉีดไม่ครบก็ต้องมีเหตุผลจำเป็นก็คือ ครอบครัว คือแต่งงานแล้วหรือเป็นครอบครัวกันหรือทำงานถึงจะเข้าได้ก็อดกันอีกตามเคยนะครับ ครับก็ตอนนี้เดี๋ยวต่อไปก็อยากจะอ่านคอมเมนต์นะครับของเพื่อนๆที่มาโพสต์กันในนี้ว่าส่วนใหญ่เขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับบางทีมันผ่านมานานแล้วเราอาจจะคนที่ได้ไปแล้วไปอีกก็อาจจะลืมกันไปแล้วว่า เมื่อก่อนนั้นเคยมีการตั้งทีมนะ ทีมบางทีมเนี่ยเคยแบบส่งข้อความเรียกร้องกับสถานทูตให้เปิดให้เขาหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยให้คนรักได้เจอกันใช่ไหมจำได้เลยว่าตอนนั้นมีสวิตเซอร์แลนด์กับทีมอิตาลีซึ่งตอนนี้ทั้งสองทีมเริงร่ากันมานานแล้วต่อให้ wave อะไรก็แล้วแต่2ทีมนี้ยังเข้าได้ <laughs> แต่ทีมที่เคยเริงร่าอย่างฝรั่งเศสหรือบางทีมอื่นๆก็กลายเป็นทีมร่ำไห้กันไป ตรงนี้ขอปิดชื่อนะครับเกี่ยวเรื่องความเป็นส่วนตัว ทำแล้วไม่ผ่านเลยอดไป15เดือนแล้วค่ะไม่ได้เจอกัน ก็มีคนมาตอบคนนี้ของเราตั้งแต่มีนาปีที่แล้วยังไม่เคยยื่นอีกเลยโอกาสก็ไม่อำนวยงานก็ต้องทำไม่อยากกักตัวตอนกลับมาอีกรอวนไป ครับก็ยังมีบางส่วนที่ถ้าจะไปคือต้องแบบออกจากงานไปเลยอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้นะ ทำยากมากค่ะวีซ่าโดนปฏิเสธไปต่อไม่ได้เลยหมดหวังได้แต่รอต่อไปค่ะซึ่งแฟนก็ป่วยหมอสั่งห้ามเดินทางยาวเลยไม่รู้ประเทศไหนเนาะ บวก1จ้า2ปีแล้วขอวีซ่าไม่ผ่านรอดูปลายปีนี้ค่ะสู้ๆนะคะกำลังใจสำคัญที่สุดตอนนี้ทำงานวนไปอีกแป๊บเดียว ก็จริงๆเชื่อว่าต่อไปก็คงค่อยๆดีขึ้นเพราะว่ายังไงคนต่างประเทศเนี่ยเขาก็ฉีดวัคซีนกันไปเยอะใช่ไหมเหลือแต่ไทยเนี่ยที่ยังเล่นท่าอยู่แต่ก็เชื่อว่าเล่นท่าได้ไม่ตลอดหรอกก็ต้องค่อยๆมีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้างเพียงแต่ว่าเราก็อยากให้มันเร็วกว่านี้เพราะว่าจากสถานการณ์ของโลกใบนี้เนี่ยมันเร็วขึ้นได้อย่างเงี้ยแต่เขาก็ยังสไตล์ของเขาก็แต่ยังไงโดยรวมแล้วมันต้องค่อยๆดีขึ้นแน่นอน ครับก็เราสองคนไม่แตกต่างกันเลยค่ะแฟนคิดมากจนมีผลต่อร่างกายของเขา แล้วยิ่งเป็นอย่างนี้เรายิ่งทุกข์ใจ วันที่รู้ผลวีซ่าแฟนร้องไห้สุดเลยค่ะมันเป็นอะไรที่บรรยายไม่ถูกร้องไห้หนักมาก เสียดายเนาะไม่ได้บอกประเทศอะไร ช่วงที่ทำวีซ่าแฟนดีใจมากคิดว่าเราต้องผ่านแต่สถานทูตโทรมาหลายครั้งเพื่อจะขอดูเงินโชว์ของเราแต่เราไม่สามารถทำได้เพราะเงินแค่ผ่านบัญชีผลออกมาไม่ผ่านเสียใจเหมือนกันค่ะ ต่อมาของพี่ยังไม่ทันถามอะไรเลยค่ะมองตาพี่เอาไปเลยใบขาว อเมริกาแน่นอนแบบนี้ <laughs> ก็ทีมอเมริกาก็จะคือมันก็มีหลายสไตล์นะครับบางที่เขาก็ให้ขอได้โอ้เราก็เตรียมเอกสารกันวุ่นวายกว่าจะเสร็จสุดท้ายปฏิเสธอย่างเช่นฟินแลนด์เป็นต้นคือก็จะมีช่วงที่ใจดีอยู่ช่วงนึงแล้วหลังจากนั้นก็นโยบายของทางประเทศนะ ฟินแลนด์ขอบ่นนิดนึงเขาบอกว่าฟินแลนด์นี่การศึกษาดีที่สุดในโลกไม่ใช่หรือแต่ดูลักษณะของพฤติกรรมแล้วเนี่ยไม่เห็นจะเหมือนอย่างที่คิดเลยนะ ก็คือบทจะใจร้ายก็นะอยู่ดีๆก็ห้ามแล้วก็คือให้ขอได้นะแต่ว่าสุดท้ายก็จะปฏิเสธ ของฟินแลนด์ก็คงต้องรอสักต้นเดือนหน้าว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงอะไรไหมนะครับเพราะว่าเขาก็จะมีประกาศทุกๆ2สัปดาห์ว่าตกลงจะเอาไงต่อซึ่งตอนนี้เขาแบนไม่ให้คนไทยเข้าอยู่ อ่านแล้วเข้าใจเลยว่ากลุ่มเนี้ยเขาแค่อยากได้เจอกับคนรักของเขาจริงๆไม่ได้ว่าแบบอยากจะไปเที่ยวอะไรหมายถึงว่าเจอกันในแบบไหนก็ได้เขาจะมาหรือเราจะไปหรือจะประเทศที่3ก็ได้แต่ว่าเรื่องของสภาพการทำงานหรือเศรษฐกิจเนี่ยมันก็บางคนก็จะไม่เอื้ออำนวยเราก็ออกไปไม่ได้ติดเรื่องงานเรื่องภาระส่วนตัวส่วนของทางนั้นก็มาไม่ได้เพราะว่าลางานนานไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยถ้าจะไปเจอกันประเทศที่3บางทีก็กลับมาก็กักตัวก็ไปติดเรื่องแรกอีกที่ว่าเราก็ไปนานไม่ได้เหมือนกัน อ๋อคนที่บอกว่าสถานทูตโทรมาหลายรอบมากเพื่อจะขอดูเงินของเงินโชว์ของเรา ก็คือทีมเดนมาร์ก เคยทำคลิปไปก็คือต้องมีเงินโชว์ในบัญชี ตามจำนวนวันที่เราไปใช่ไหม 1,750 นะคูณจำนวนวันที่เราไปโดยประมาณถ้าไป90ก็จะมีเงินโชว์อยู่ประมาณ 160,000 ซึ่งสามารถโอนเข้าบัญชีของเราได้เลยหมายถึงว่าให้ทางผู้เชิญเนี่ยเขาโอนเข้าบัญชีของเราแล้วก็ส่วนตัวแล้วก็จะทำจดหมายชี้แจงกันไปว่าเงินนั้นมาจากไหนก็ส่งไปพร้อมตอนยื่นวีซ่าเลยนะครับไม่รู้ว่าคนที่เขาทำอย่างนี้หรือเปล่าคือมันจะมีบางสถานทูตที่อย่างนี้แหละฟินแลนด์ก็ด้วยตอนที่เขายังใจดีอยู่นะ ตอนที่ใจร้ายก็คือต่อให้ทำยังไงก็จะไม่ผ่านคือมันไม่ใช่เพราะความผิดเราไงมันเป็นเพราะความผิดของที่เขาอยู่ดีๆก็คิดจะปิดก็ปิดอะไรอย่างเงี้ย ที่ผ่านมาคือกรณีของประเทศใจร้ายไม่ว่าจะทำยังไงก็จะไม่ผ่านแต่ว่าประเทศที่เคยใจดีตอนที่ไม่ปิดก็จะใจดีแต่ว่าพอปิดก็จะ ยังไงก็จะขอไม่ได้เลย ก็คนนี้บอกว่าทำวีซ่าแล้วไม่ผ่านค่ะ พอจะไปทำใหม่โควิดก็มาอีกเลยหยุดไว้ก่อน ได้แต่ร้องเพลงรอต่อไป ไม่ได้เจอแฟนมา1ปีกับอีก3เดือน ก็แสดงว่าแฟนบังเอิญมาช่วงก่อนโควิดแป๊บนึงพอดีใช่ไหมโควิดมันมีนาปีที่แล้ว เขาอาจจะมามกราหรือกุมภา นี่ครับ รอบแรกผ่านแล้วแต่ไม่ได้ไป รอบ2ยังไม่มีวี่แววจะทำได้เลยค่ะ เพราะว่ายังไม่เปิดนะมั้ง <laughs> ถ้าไปแล้วกลับมาคงตกงานเลย ก็มีหลายปัจจัยมาก อ๋อ อันนี้ของทีมเยอรมัน ทีมเยอรมันนี่ทีมเป็นทีมโชคดีสุด เพราะว่าพอเปิดมาแล้วตอนนั้นน่ะช่วงแรกๆอะขลุกขลักมาก คือประกาศมาต้นกรกฎาแต่กว่าจะได้เปิดจริงก็คือปลายเดือน และหลังจากนั้นก็ไม่เคยปิดอีกเลย แต่เขาก็อาจจะติดเรื่องงาน คือต่อให้ขอได้ก็ไปไม่ได้ พอกลับมาคงตกงานเลย มันต้องบวกวันกักตัวตอนขากลับมาด้วยไง ฉะนั้นก่อนโควิดบางคนก็จะไปกันสั้นๆ10กว่าวันหรืออะไรเงี้ย แต่พอมาเจอโควิดปุ๊บต้องบวกวันกลับมาด้วย อันนี้แคนาดาแน่เลย หรือออสเตรเลียจิงโจ้ เราผ่านหรือยังไม่ผ่านยังไม่รู้ อ๋อ แคนาดาแหละ ออสเตรเลียจิงโจ้ขอไม่ได้มาตั้งแต่ต้นแล้ว เราผ่านหรือไม่ผ่านก็ยังไม่รู้เลยค่ะ ยื่นสแกนไบโอแล้วหายเงียบ7เดือนแล้ว ตั้งแต่ยื่นไป อันนี้แคนาดาชัวร์ คือมันก็มีเหมือนกันนะครับ บางคนที่แบบแป๊บๆก็รู้ผลผ่านแล้วเนี่ย ซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่าเขาใช้เงื่อนไขอะไรในการตัดสิน บางคนก็แป๊บๆรู้ผลผ่านแล้ว บางคนก็เงียบตั้งแต่ต้นเลย เหมือนไม่ยอมมาดูอะไรเลยอย่างเงี้ย อันนี้ <laughs> ซวยสุดก็คือ ทำวีซ่าผ่านนะ แต่ว่าไม่ได้ไปมา2รอบแล้ว ทำวีซ่าฝรั่งเศสผ่านครั้งแรกไม่ได้ไปเพราะโควิด คงหมายถึงว่ามีนาปีที่แล้ว พอรอบ2ทำไม่ได้ไปอีกเพราะปิดพรมแดน สรุปคือทำได้แค่ผ่านแต่ไม่เคยได้ไปจนวีซ่ารอบ2จะหมดวันแล้ว สังเกตว่าส่วนใหญ่คือคนที่ไม่รู้นะว่าเขาจ่อกันแล้วหรือยังไงคนที่ของฝรั่งเศสเนี่ยคนที่ได้ไปก็มักจะเป็นม้าเร็ว ก็คือพอข่าวว่าขอได้ปุ๊บรีบขอรีบไปเลยอะไรเงี้ยแต่บางทีมันก็ทำยากแหละ พวกเราเองก็ไม่สามารถอยู่ดีๆก็ไปได้ทันทีได้ใช่ไหมขอวีซ่าผ่านมาตั้งแต่วันที่ผ่านจนถึงวันไปก็เดือนครึ่งเกือบ2เดือนน่ะเพราะว่าต้องเตรียมตัวกันก่อน แต่คนนี้ก็ให้กำลังใจดี เราจ้าน่าเศร้าสุดแต่อย่างน้อยก็ยังมีประสบการณ์ในการขอใช่ มีประสบการณ์แล้วทำเป็นแล้วยื่นครั้งถัดไปก็น่าจะผ่านง่ายขึ้นในการเตรียมเอกสารแล้วค่ะ รอบนี้ว่าจะขอใหม่หลายรอบแล้วแต่ต้องห้ามใจตัวเองไว้ก่อนเพราะไม่อยากได้วีซ่ามานอนกอดไว้จนหมดอายุเหมือนรอบแรก ครับไม่ต้องลุ้นแบบ GoNoGuide ทุกวันนี้ลุ้นว่าประเทศไทยจะโดนเตะออกจาก whitelist เมื่อไหร่ แต่เราก็คิดแผนสำรองเผื่อไว้แล้วถ้าเกิดว่าเขาอยู่ดีๆไม่ให้ไทยเข้าใช่ไหมเราก็อาจจะไปประเทศอื่นแทนหรือว่าไปประเทศที่เขาไม่ได้ห้ามแล้วก็ค่อยเข้าสวิสที่หลัง ไม่ได้เจอแฟนมานานมากเลยค่ะ กรกฎาก็ครบ2ปีที่ไม่ได้เจอกัน หวังว่าคงได้เจอกันในเร็ววันนี้ พูดกับใครเขาก็คงไม่เข้าใจ ดีที่มีเพจนี้มีคนหัวอกเดียวกันและเป็นกำลังใจให้กันครับ ก็ขอให้อยู่กันไปนานๆนะครับ เพราะว่าเป็นนโยบายของผู้ก่อตั้งตั้งแต่ต้นอยู่แล้วว่า อยากจะให้เป็นเพจที่ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน แล้วก็รุ่นพี่ช่วยเหลือรุ่นน้อง ตรงนี้คือไม่น่าเชื่อนะครับว่าถ้าเราไปสอบถามกับภายนอกนะ ไม่ได้บอกว่าที่ไหน ก็หลายที่อยู่เหมือนกันว่าตอนนี้เดินทางได้ไหมหรืออะไรเงี้ย ก็จะมีแต่คนมาถล่ม ไม่เข้าใจว่าทำไมจึงยังคิดแบบนี้อยู่อีกว่าไปไม่ได้ อย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้ครับ ก็ยังไงออฟก็อยากจะให้กำลังใจเพื่อนๆนะครับ ที่จนถึงป่านนี้ก็อาจจะยังไม่ได้เจอกับแฟน แฟนมาไม่ได้ เราก็ไปไม่ได้หรือยังไง ต่อไปสถานการณ์ต้องค่อยๆดีขึ้น เพราะอย่างน้อยก็ปีนี้ยังดีกว่าปีที่แล้ว ที่เพราะว่ามีวัคซีนแล้วก็คนต่างประเทศเขาก็ได้ฉีดกันไปเยอะ เหลือแต่ของคนไทยเนี่ยแหละ ถ้าได้ฉีดกันไปเยอะกว่านี้มากพอสมควรเนี่ย คิดว่าพี่ๆเขาคงจะสบายใจกันมากขึ้น ก็คงอีกไม่กี่เดือนนี้แหละ น่าจะเริ่มคลี่คลายในทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงบ้างนะครับ ใครมีประสบการณ์นะครับ ว่าของเราเป็นยังไงที่ผ่านมา ตอนนี้ยังไม่ได้เจอกันเลย หรือเจอกันแล้ว หรือยังไงก็คอมเมนต์กันได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ วันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ